โอเค บนกระดาน กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบหนึ่งมีความจุ 1,250 ลูกบาศก์เซนติเมตร กว้าง 10 เซน ยาว 25 เซน สูงกี่เซน เวลาเราดูข้อมูลตัวเลขนะ ความกว้างมันคือค่าที่เอาไว้ใช้ ความยาวคือค่าที่ไว้ใช้ แต่ความจุปกติเราจะเป็นค่าที่เกิดจากการคำนวณ ถ้าค่าที่เขาบอกมา มันเป็นค่าที่เกิดจากการคำนวณได้ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะ ความจุเท่ากับ 1,250 แล้วความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือกว้างคูณยาว คูณสูงเท่ากับ 1,250 อย่างนี้นะ กว้างรู้ถูกป่ะ กว้างรู้ 10 ยาวรู้ 25 สูงไม่รู้ค้างไว้ แบบนี้ กว้างกับยาวคูณกันได้ 250 แล้ว 250 คูณกับความสูง ตัวเลขนั้น 250 คูณอะไร เราได้ 1,250 ก็ไปคิดเอา อ่ะ ถูกนะ ถ้าอย่างนี้เราก็ไปหาให้ได้ว่าสูงเท่าไหร่ โอเคเนาะเราจะเริ่มต้นจากถ้ามีความจุหรือปริมาตรเราจะเริ่มต้นจากตรงเนี้ยกว้างคูณยาวคูณสูงต้องเท่ากับความจุหรือปริมาตรที่เขากำหนดไว้ให้ แล้วเราก็แทนค่าตัวนี้ที่เรารู้เรื่อง อะไรที่ไม่รู้ค้างไว้ คิดเท่าที่เราคิดได้ แล้วพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ไปลองแทนค่าดู โอเคนะแนวคิดนี้ใช้กับข้อ 22 พอมันเป็นเรื่องเลขาคณิตเนี่ย วาดรูปประกอบสักหน่อยนึง ถ้าเราอ่านอะไรไปแล้ว เราวาดได้วาดไปเลย อย่างเงี้ย วัดขนาดภายในของบ่อปูนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากบ่อหนึ่งกว้าง 7 ยาว 15 วาดก่อนเลยบ่อปูนหน้าตาเป็นไงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้คือบ่อปูน ตรงนี้ต้องเขียนเลขกำกับว่าอะไร 15 นี่คือด้านยาว อันนี้คือ 15 เมตร แล้วด้านนี้ก็คือด้านกว้างก็คือ 7 เมตร โอเค นี่ไง นี่คือบรรทัดที่ 1 ต่อมา เขาบอกว่าเมื่อใส่น้ำลงไป 210 ลูกบาศก์เมตร พบว่าระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าขอบบ่อเพียง 0.5 เมตร ใส่น้ำไม่เต็มถูกไหม ใส่น้ำไม่เต็มอ่ะ แล้วก็วาดน้ำไปประกอบนิดหน่อย อันนี้คือน้ำ แล้วเวลาดูความยาว 0.5 เมตรเนี่ยเขาจ้างอิงจากไหน ระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าขอบบ่อ ระดับน้ำกับขอบบ่ออยู่ตรงไหน นี่คือระดับน้ำ อันนี้คือขอบบ่อ ตรงนี้แหละที่เท่ากับ
0.5
0.5 แค่ตรงนี้นะ แล้วก็ถามว่าบ่อลึกเท่าไหร่ เก็บเรื่องบ่อไว้ก่อนนะ ครูจะถามอย่างนี้ 210 ลูกบาศก์เมตร เป็นค่าตัวเลขของใคร ของบ่อหรือของน้ำ ของน้ำถูกไหมของน้ำแสดงว่าเราไปสนใจน้ำก่อนนะ สิ่งของในโจทย์มี2อย่าง คือน้ำกับบ่อถ้าเขาถามที่บ่อบ่อเนี่ยยังไม่ต้องสนใจไปคิดที่น้ำก่อนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็คือ ปริมาตรของน้ำถูกไหมแล้วมันเป็นรูปทรงแบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงถูกป่ะ ฉะนั้นเราเริ่มต้นจากน้ำก่อน ปริมาตรของน้ำเนี่ยเขาบอกไว้210ปริมาตรของน้ำต้องเกิดจากกว้างคูณยาวคูณสูงแต่เป็นความสูงของน้ำ กว้างก็รู้ถูกไหม กว้างน้ำกับกว้างบ่อมันต้องเท่ากันอยู่แล้วก็คือ7ความยาวของน้ำกับความยาวของบ่อก็ต้องตัวเลขเดียวกันก็คือ15แต่สูงของน้ำสูงไม่ต้องเท่าบ่อก็ได้ ตรงเนี้ยไปหาก่อนว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเท่าไหร่ จากตรงนี้แหละ หน้าตาของน้ำมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องกว้างยาวคูณสูงถูกปะ กว้าง คูณยาวแต่สูงไม่รู้7คูณ15คูณกับค่าเนี้ยมันต้องได้เท่ากับ ปริมาตรของน้ำ ถ้าไม่งงทำเท่าที่ทำได้ ทำอะไรได้ ก็ตัวนี้สองตัวนี้อยู่ติดกันก็คูณไปก่อนสิ คูณไปก่อนซึ่งมันได้ออกมาเป็น105 105คูณกับอะไรแล้วได้210นั่นไงก็แค่นั้นแหละ แสดงว่าตรงนี้เป็นเลข2ถูกไหม แล้วตรงนี้มันคืออะไรความสูงของน้ำไงแสดงว่าน้ำสูงเท่ากับ2เมตร ตรงนี้คือ2แล้วหลายคนก็ไปตอบเลยกา2เอาดีๆเขาถามอะไร เขาถามบ่อน้ำลึกเท่าไหร่ถ้าบ่อน้ำลึกเท่าไหร่ก็ต้องวัดจากปากบ่อจนถึงก้นบ่อเขาอะ น้ำสูง2เมตรแล้วก็ห่างจากขอบสระอีก 0.5 เมตรก็แสดงว่าจากขอบสระจนถึงก้นสระก็ต้องเป็น 2.5 เมตร